คุณครูท่านนี้ถามว่าจะมีวิธีสอนให้นักเรียนรู้สึกละอายและเกรงกลัวต่อการทำบาปอย่างไรครับ
สิ่งนั้นจะตามมาเอง อานาปานสติแก้อกุศลได้ทุกชนิดต้องตั้งหลักไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปตั้งเป้าตรงนั้นตั้งเป้าให้นักเรียนเนี่ยจิตสงบก่อน ตั้งเป้าให้นักเรียนรักษาศีลห้ารู้จักศีลห้าให้มีกำลังที่จะรักษาศีลห้า ด้วยการทำสมาธิ โยมมีสุตตะเรียนรู้ไปเยอะแยะเลย แต่ไม่ทำสมาธิจิตไม่มีกำลังไปหักห้ามใจเข้าใจไหมทุกคนก็รู้หมดว่าฆ่าสัตว์ไม่ดีขโมยไม่ดีอะไรไม่ดีแต่ไม่มีกำลังห้ามใจ กำลังที่จะห้ามจิตใจคือสมาธิ ต้องฝึกให้เด็กอยู่กับลมหายใจ ไม่ให้ฟุ้งซ่าน จิตเวลาอยู่กับลมหายใจแล้วนิวรณ์ห้าจะดับอกุศลจะดับ เมื่อทำมากทำบ่อย นะทำมากเจริญมากเนี่ย มันจึงจะมีกำลังไปพร้อมๆกับองค์ความรู้ที่เขามี ไม่งั้นมันจะรู้อย่างเดียวแล้วมันจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ ดังนั้นเราก็ทำสมาธิพร้อมกับให้สุตตะเขาให้เขาท่องปฏิจจสุบาทไป แล้วพาทำสมาธิไปด้วย เดี๋ยวกิเลสต่างๆจะค่อยๆจางคลายจางคลายไป แล้ว เครื่องมืออีกอันที่จะประหารกิเลสคือปัญญา ปัญญาคืออะไร พระองค์บอกคือการเข้าไปเห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เราต้องให้นักเรียนเรียนรู้อริยสัจสี่แบบเร่งด่วน คือการเกิดและการดับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร เกิดดับหมด สุขที่ได้มาก็เกิดดับทุกข์ที่ได้มาก็เกิดดับความคิดที่คิดมาก็เกิดดับ เขาจะไม่ยึดมั่นในความคิดไม่ยึดมั่นในความสุข สิ่งนี้จะเป็นกำลังที่ทำให้เขาถอนอุปทาน เขาถอนอุปทานได้มากเท่าไหร่ กำลังในการปล่อยวางก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น นั้นใช้กำลังสมาธิกับกำลังปัญญา สิ่งเหล่านี้จะมีได้ต้องมาเจริญอานาปานสติ